ทุกคนคะ เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อยากฟังไหม ใครเคยเป็นแบบเราบ้าง เมื่อโทรศัพท์ memory เต็ม เครื่องเต็ม ของเราใช้ iPhone ใครใช้ iPhone บ้างยกมือขึ้น iPhone นะ อันนี้คือเครื่องของ iPhone นะ แต่ว่าเครื่องอื่นเรายังไม่ได้ศึกษา คือเราเป็นคนชอบถ่ายรูปใช่ป่ะ ถ่ายทั้งรูปถ่ายทั้งคลิป เราว่าหลายๆคนก็เป็น แล้วเราคิดว่าหลายๆคนก็ เฮ้ย เวลา memory เต็มอ่ะ ก็ไปใส่ในไออะไรนะ iCloud Google Drive อะไรประมาณนี้ คือนี่ อันนี้คือน้องชายเราบอกมานะ พอเสร็จแล้ว เราขี้เกียจไง พวกเนี้ยนะ มันจะต้องจำ password จำหาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ทุกวันนี้ก็จำ เอ ที เอ็ม จำ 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 จำเต็มไปหมดละ เออ ทีนี้พอเสร็จแล้ว เราก็จะลงใน Facebook เลยจ้า ลงรัวๆจ้า เพื่อนฉันรู้ ทุกคนรู้ อีนี่เมมเต็มเมื่อไร ลงรัวๆจ้า ทีนี้ เฮ้ย พอลงไปแล้วปุ๊บ แล้วลบ ลง ลงเสร็จลบ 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 ใช่ไหม แม่ง มันไม่หายทีวะ ทำไมเครื่องมันยังเต็มอยู่อะ ทำไงดีทีนี้ ก็เข้าไปเช็คในไอ้ที่มันเป็นข้อมูลใช่ไหม ทั่วไปของ ของเครื่องอะ ว่า เฮ้ย มันเต็มจากอะไรวะ เราลบรูปก็แล้ว ลบแอปก็แล้ว อะไรก็แล้ว มันก็ยังเต็มอยู่อะ ยิ่งลบแม่งเผลอๆยิ่งเต็มเพิ่มมากขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะ เพื่อนก็บอก เฮ้ย มันก็ลงไอคูไออะไรได้ๆไปดิ ทำไม่เป็น มันมันยังไม่ได้ลองทำไง เรื่องเรื่องขี้เกียจไง ถ้ามีคนทำให้ก็ คือกลัวว่ามันหายแล้วต้องมานั่งจำ คือไม่ชอบจำอะไรอย่างเงี้ยนานๆนะ จดไว้ก็กลัวหายใช่ป่ะ เพิ่งมาเก็ตเว้ย เออ รู้ป่ะ ทำไง คนอื่นอาจจะรู้แล้ว แต่เพิ่งรู้จ้า ก็คือเราลบใน เอ่อ ใน เอ่อ ในอัลบั้มในกล้องในอะไรของเราที่ถ่ายไว้แล้วใช่ป่ะ เราลบเสร็จแล้วใช่ป่ะ อ่า พอหลังจากนั้น หลังจากนั้นฟังให้ดี ไปที่ขยะจ้า ไปที่ขยะที่เพิ่งลบจ้าของ iPhone นะ ไปตรงนั้นเลยเสร็จปุ๊บ ไปลบที่นั่นเลยจ้าอีกรอบนึง เออ ไปลบตรงนั้นอีกรอบนึง หายจ้ะ ตอนนี้ฉันเต็มเลยจ้ะ หกสิบสี่กิกนะ ของฉันที่ใช้ หายไปเหลือสี่สิบกว่า เออ นั่งเก็ตเลยอะ อ๋อ มันอยู่ในนี้นี่เอง เพิ่งรู้ แม่เจ้า อ่ะ ถ้าใครลบแล้วยังเต็มอยู่นะ ลองทำดู ไม่เชื่อลองดู ลองดู เสียดายมากอะ บางทีไปลบ แอปเอิบอะไรต้องมานั่งโหลดใหม่ใส่รหัสพาสวง password อะไรใหม่อย่างเงี้ย เออ ลองดูนะ รับรองหายแน่ เครื่องเธอกลับมาถ่ายรูปอะไรได้เหมือนเดิม เชื่อฉัน อันนี้สำหรับคนไม่รู้นะจ๊ะ คนที่รู้ก็ ก็รู้ไปนะ ไม่ต้องแย้ง โอเคปะ แต่คนที่ไม่รู้ก็มีไง กู ที่ไม่รู้ แล้วเพิ่งรู้จ้า โอเคนะ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรที่แบบ เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ เพิ่งรู้ เดี๋ยวมาบอก โอเคปะ โอเคนะ วันนี้นอนคุยแล้วกันนะ